เป็นสิบพี่น้องได้พี่น้องหน่วยนี้เป็นก่อนหมู่เลยเด้ห้องเขาเตธันวาบ่นี่ปลายธันวา
คิดพ้อยามบุญนั่งปอกบักฟักซอยเพิ่นกับยามไปดำนา
ห้าหลุมครับพ่อ
แปดแปดอะไรลูก
แปดหลุม
เออเลยทะลุมเดียวนี่มีท่านได้ขุดลุกแล้วละฝาพุ่นนะอุ้ยหมดเท่านั้นมาฟักหอมหอนนั้นแล้ว
มาพี่น้องครับผมมากินแกงบักฟักใส่ปลาค่อใหญ่ครับผม โอ้ ปาดโถ
เสื้อแจวเนี่ยจำกับแจวบองเฮามัน เสียงเพนละเสียงเสียงนกบ่
สวัสดีค่ะ อลิสวัสดีจ้าลูก
เสียงนกชิบชิบหวัดดีแล้วหวัดดีพี่น้อง
สวัสดีจ้า
หวัดดีจ้าสัน
พ่อน้อยอุ้มหลานเด้อมื้อนี้จ้า
พาหลานน้อย กินแดดอ่อนยามมื้อแลงครับพี่น้องนั่นเห็นบ่เห็นพี่น้องบ่ละ อืม นั่นทักทายได้ไหม
หน้าบูดนอนแล้วก็ตื่น
หวัดดีจ้าสัน
มื้อนี้ใส่สูทยายปางซื้อให้ครับผม
เธอชุดกระโปรงน้อยบ่ล่ะบ่
สูทแครอทอุ้ยถุงเท้าคือตาฮักแต่ครับทราย
เอ๊ะ
อีถุงเท้าใต้พิเกตค่ะ
คัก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  เนาะ
เอ้
จังน้อยแต่น้อยละพาไปหาเลาะดินแถวทงให้ทงหน้าเนาะเอา
น่ะ
เอาเอา <laughs> นั่นเสียงไปเลยละ ฟังเสียงฟังเสียงเร็วเอา ยิ้มน้อยๆกันนะเอายิ้มน้อยๆยิ้มน้อยๆกันนะ
ยิ้มหน่อยแล้ว
คนเก่งด้วยเพื่อนเพื่อน
ยิ้มหน่อย
เพื่อน
เหลี่ยมตา
<laughs> เริ่มตาบ่ลูกอืม ตึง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 
ตาไปเก็บบักฟัก
ไปตาน้อยเราไปเก็บมาฟักเด้อบัดนี้อยู่นะแม่เด้อ ไป จ้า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 อยู่นะแม่เด้อเอา นี่คนเก่ง สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้พ่อน้อยก็เลยไปเก็บมาฟักก่อนครับ มาฟักพุ่มนี่แหละอยู่เสื้อมองกันล้างคุยล้างโบงนี่แหละครับ
นำเสนอเมนูได้ไหม
เสื้อป๋าพี่น้องไปเก็บมาฟักซะก่อนครับมาฟักกันเบ้าแอเฮือมาแต่ข้าวนั้น ตอนนั้นนั่น พ่อแอหรือว่าเบ้าแอลูกน้ำโขงเฮอมากินครับเพิ่นเฮอมากินหลายหน่วยอยู่สองสามหน่วย กินแล้วมันคือรู้สึกว่าหอมๆแซ่บๆก็เลยเอาในมันหว่านลงแถวนี้แหละครับพี่น้องเกิดขึ้นสองพุ่มบ่เกิดมองหันละ วันนี้ก็ล่ามานะมื้อนี้ ว่า จักหน่วยหนึ่งสองสามสี่
ห้า
ห้า
หก
ห้าแล้วก็ หกเจ็ด แปดเก้าสิบ <laughs> เป็นสิบพี่น้อง เหมาหน่วยนี้ได้อลูกมันเป็นก้อนหมูเพราะเนี่ยไว้อย่างนี้ คุ้มค่าอยู่ได้พี่น้องหน่วยนี้เป็นก้อนหมูเลยเด้ นี่แหละนางเบาปูดจูดหน่วยบักงามนึงพี่น้อง
ฟักหอมแก่ได้พี่น้อง
แต่ จักแก่มีแก่ครับพี่น้องเขาแต่ท่านว่าพวกนี้ปลายธันวามันเป็นนะแต่นี่กับกุมภาปลายปลายกุมภาแล้ว โอ้พอมีได้เอามีดมาปาดหัก
แต่หน่วยนี้บ่ครับพ่อครับ
หัวอีกแต่น้อยเดียวนี่ก็แกงลองเบิ้งรวย
อันอันบ่แม่นแบบว่าแต่อันอันหน่วยนี้บ่ครับพ่อตั้งแต่ตอน
มันกุมภานะบ่
ครับพ่อครับ
โอ้มันธันวานะบ่
ครับพ่อ
สามหน่วย
อืม
แต่ว่าหน่วยหน่วยนั้นนั่น ใหญ่ใหญ่ที่หลังอันนี้นี่คือ เห็นก้อนหมูเลยแล้วก็ค่อยลองไปไข่เป็ดไข่ไก่ไปได้เลยนี่ พี่น้องนั่งดิน แล้วก็หน่วยนั่นบ่ทัดไปอีกไล่ๆเดี๋ยวสุดนี้นะนอนคุลุนกิลินพุ่มมาเคอกับแม่นได้อครับพี่น้อง โอ้ขอบคุณหลายๆเด้อพ่อแอลูกน้ำโขง
ให้มากินจนได้ปลูกจนได้กินอีกรอบหนึ่งครับผม
กินแล้วผัดแซ่บผัดเลยอันบิในมันแล้วก็ว่านว่านทีมลงเกิดขึ้นสองต้นครับพี่น้อง เกิดขึ้นแล้วก็พอดีได้เป็นสิบหน่วยละเอ้าบัดนี้ไปเบิ่งป่าพี่น้องบัดนี้
ปลา ปลาค่อใหญ่
ปลาคอตลาดบ้านเราคือเก่าแล้วครับพี่น้อง
ปลา ตัวใหญ่อีหลีครับ
โอ้ ตัวงามอยู่เด้
พุ่นน่ะกำบ่หุ่มเลยครับกำมือเดียวเลยครับ ปื๊ด
จับเงินกันเด้อพี่น้องเลย
โลละร้อยเท่าใดนี่ครับพ่อ
ร้อยสาวบ่ลูกปลา
โลละร้อยซาว
ปลาตัวละโลขนาดนี้แล้วนี่ปลาตัวนี้ร้อยยี่สิบบาท อาบน้ำแล้วได้พี่น้องเลย
โอ
พี่น้อง้ ปลาคอตัวบักงามเลยเด้ แกงเสื้อมาฟักครับพี่น้องมื้อนี้
ป๊าด
พูดเอา
พ่อน้อย
พูดเอาข้าวหน่อยจังไงกันพี่น้อง ปลาคอแล้วมีไข่อยู่นะ ตัวโอนใช่ปะ น้ำฟงบ่ลูก
อืมเอาไปติดเอาไปติดเสาเฮียนครับ
แต่เก่าก็ไปหาปลาน้ำทงน้ำท้ามาปึ๊บ
นี่
กัน มาจ้าพี่น้องมาปอกบักฟัก
ใช่ก็คือเนาะ
ตั้ม <laughs> อย่าเว้าเด้อ
<laughs>
<laughs> ว่าใส่คือผู้อื่นได้อยู่
เอาเฮาเฮาเฮาบ่พลาดพิงครับผม
<laughs>
นี่ครับเดี๋ยวให้ แม่น้องมะลิปอกฝักหอมก่อนครับ
หอมหอมเด้อจ้ะ บักฟักน้าแอ คิดพ้อยามพู้นน่ะนั่งปอกบักฟักซอยเพิ่นกับยามไปดำนาเกี่ยวข้าว
ไม่ใช่ระวังมือเด้อ
ที่จริงมันต้องเฮ็ดจั่งซี้ ทรายปอกบ่ค่อยชำนาญดอกอีแม่เลาจั่งเฮ็ดคือ
โอ้ยหอมเนาะ หอมครับผม
จะบอกเป็นบ่
โอ้คือปอก
เทิงปาดเทิงหอมจ้ะพี่น้อง
คือปอกงามคือคนเฮ็ดแต่เนาะ
โอ้ย อันนี้ก็บ่กล้าเถียงล่ะ อันหลักฐานมันจำนน <laughs>
<laughs>
เอาไปล้างให้แหน่จ้า
ค่อยๆเฮ็ดเด้อปวดฝักมันมีความแข็ง
มันบ่แข็งแดตำ
บ่แข็งคือกันโคตรยากกัน
นั่นน่ะ มันเอ็ดง่าย โอ้ลืมบ่
หอมโอ้
ลืมบ่เอาซ้อนมานำ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้พี่น้องดมดมเบิ่งก่อนครับ
ดมซอยกันค่ะ
พี่น้องครับมันหอมอีหลีเด้บักฟักนี่ครับโอ้เบิ่งหน่อยครับ หอมหอมครับผม หอมมากเลยครับ
ยามพี่น้องไปซื้อบักฟักน่ะจ้ะ
อ่า
เพิ่นวางไว้ เอาเล็บมือไปสะกิดจักหน่อยอะจ้ะ
โอ้ยแม่ค้าก็สิด่าเอาแล้ว
บ่บ่ สังเกตโลดร้านขายบักฟักมันสิลายอำอายเลยเปลือก ฮอยคนคิด แบบว่าเราเอาเล็บมือไปขูดนี่คันบักฟักหอมอีหลีมันสิหอมขึ้นเลยจ้ะ คุณลุงสวัสดีค่ะบ่ทันได้ทักทายอยู่
เบิ่งหนัง
เราก็เอาอันนี้
ไอ้มือแม่
แต่ว่ามันคือบ่ทันมีในไว้ตะ หรือในมันอยู่ทางในอ๋อ กิน
ว่ามันของเมื่อน้ำก้นข่อยเลย ก็เลยกินปลาตะกวนข่อยน้ำก้นข่อยเลย
ไล่มันกลับบ้าน
โอ้โห
ย่ำไป ย่ำไปเฮิรนเพิ่นมีแต่เฮาครับพี่น้อง
จัดเลยครับพ่อ
ใส่
จัดเลย
แก้แค้นคืนบ่ อีพ่อเอาในมันอีกบ่นี่พ่อ พ่อเอาใน
โอ้ ไอ้เจ้า
กระตาน้อยข้าวปุ้นอีแม่นี่นี่
เก็บไปลวกกินบ่ครับ
แม่นจ้าเก็บไปลวกพี่น้องเอ้ยแซ่บ
พ่อจะล้างนะ
อืม
แซ่บยาแก้โรคเก้า
เอ้พ่อจังได้ตากแบบดีๆอันน้อยๆนั่น
เดี๋ยวไว้เจอกี่รอบเบิ้งเด้อจ้า
สิรอด
ผักแซ่บผักนัวนี่ล่ะ
หึ
ผักผงชูรส
ผักผงชูรสแซ่บนัว
ครับผม อืม
หอมเด้อพี่น้อง แต่ว่าบ้านไอ้ตำบ้านแม่ย่าสิมีแต่บักกะโตนยาวเนาะ บ่ฟักยาวไหม
อันพัน
ก็สิ
สายเห็นนะ
ของอันพ่อรุ่นเอามาเฮิรนนะกะ หลายหน่วยแล้วได้ลูก
สำหรับแกงจืดนะวะ
เออ โอ้ว่าได้การว่ะมีศูนย์พันเด้มันก็เกิดขึ้นมาเองอยู่แถวเก่าหั่นแหละ
มันปลูกง่ายพอพันธุ์นี่ เป็นหน่วยง่ายพอ
เก็บในไว้แล้วได้พี่น้อง
ถ้ามาซื้อบักฟักเด้อจ้าปีหน้า
มื้ออื่นอย่างละตะไว้ แต่ ว่านมักหลายได้พี่น้องมันเกิดแค่สองเบนึง มื้อนี้ก็เก็บไว้หมดเป็นร้อยๆในพุ่นละ เดี๋ยวละตะไว้ทว่านเดือนหกเดือนเจ็ดครับพี่น้องตะมันแห้งๆซะก่อนคือรอบนี้มันรอบที่พ่อพูดมันไม่ได้ตากกระดอแบบว่า
เอา เอาพ่อครับคันเราไปซื้อตลาด
เมล็ดพันธุ์มันมีความชื้น
หน่วยจั่งซี้หน่วยละจักบาทนี่ครับ
ประมาณยี่สิบถึงสามสิบบาทค่ะ
อ๋อ
รุ่นนี้
แล้วแต่ช่วงเดะ
รุ่นนี้อะไรสามสิบอยู่มันใหญ่
แต่ว่ายามอึดก็แพงเด้อจ้ะ
เดี๋ยว เดี๋ยวเอาเดี๋ยวเอาที่ไอ้เดี๋ยวเกี่ยว
ค่ะ
ลูกค้าไว้มาลูกค้าเนี่ยแซ่บแซ่บครับ กินน้ำใดเลี้ยมือพุ่นแหล้ว
นวด
ขอบขอบคุณหลายๆไอ้
กินน้ำใดแซ่บ
นึ่งข้าวร้อนๆจ้ำเด้อคุณลุง
แม่นโอเคเดียวเด้
สูตรสูตรไม่ได้ไอ้มัน
บอก
ใช่จะเป็นผู้รังสรรค์เองบ่ครับมื้อนี้ครับ
เอ้ยอีแม่ว่าปรุงน้องมะลิให้ ไปเฮ็ดกับข้าวเลยเนาะ
เออเราก็จะกินฝีมือลูกสาวจัดลูกแซ่บ
บ่ให้เลาเฮ็ดดอกอีแม่เลาขี้ถี่แจ่ว
แต่ว่าแม่ว่าขี้ถี่ผงชูรสเด้แม่ <laughs>
ของแท้ ใส่ปลามันต้องแบบรสชาติจี๊ดจ๊าดจักหน่อยจ้ะ
แต่เบิ่งเด้อครับบักพริกนี่ แม่ปางตากแดดไว้นี่กรอบบักคักเด้ครับนี่พู้นน่ะ
ผู้ใดอยากใส่หอมแดงกระเทียมก็ได้เด้อจ้ะแต่ทรายว่า มันบ่ปานใดทรายบ่มัก
ลงโอ้บ่อยู่เลย
อื้อหือ หอมหอมจ้ะ อ่ะเดี๋ยวจับผงชูรสแล้วก็ใส่ผงชูรสก่อนจ้ะ
แอมคือจะแล้วนะหมอ
จ้า
ก่อนก็โหด
ยุบค่ะ
แกงไก่บ่ไก่ผัด
อันแกงปลาแหนม
แกงปลา
จ้ะ น้องกังโฮม
ซื้ออยู่ตลาดเราเฮียปลาไปซื้อซอย
ใส่ก็ใส่หลายเถอะแม่เอาเผ็ดๆ
เจ้านี่บ่
เอาร้อยเดียวบ่ใหญ่เพราะมันร้อยสาว
จี๊ดจ๊าดจังหน่อยเด้อจ้ะเพราะว่าใส่บักฟักหลาย
ป๊าดปลาค่อโดดเดียวพุ่นน่ะ
หึ
ครับครับ
วันนี้ปลา ครับอีแล้ว
ใส่อย่าใส่น้ำลวงเด้อ
ต้องใส่จักหน่อยเด้อค่ะเพราะว่าบักฟักปลาโอ้ยหม้อเราสิบ่เต็มผลืออยู่บ่จ้ะ
รับแล้ว
บ่ทันได้เบิ่งนางฟ้าเมือนตาอยู่แล้วเหรอ
พอบ่ครับ เอาน้ำอีกบ่
ก็สิได้เอาเพราะว่ามันมีปลามีบักฟัก
โอ้พอดีลูกเพราะว่ามาฟักมันก็เป็นน้ำพอดีเลยเริ่มต้นแต่ก็
ปลาสิสุกอยู่บ่เบิ่งพ่อ
พอดีลูก
ถามหาน้อง
เอาเลยซ้ำนี้ละพอดี
แม่นบ่
พอดีพ่อน้อยบอกว่าพอดีครับ
แม่
ชวบ ปลาแดงจึ่งครึ่ง แซ่บ
แดงอีหลีครับผม
บักพริกข้างนอกเผ็ดแซ่บที่สุดละ
แม่บอกว่าบักพริกเผ็ดได้หรอ
มื้อวานใส่เห็ดใส่อิหยังอะใส่ตำอิหยังให้ตำกินอะ ได้อยู่ เอา
น้องมะลินอนหล
ใส่เจียวนี่ก็เนาะ
ับ ใส่สุดใจปางครับผมแม่ซื้อสุดมาให้เมื่อวาน <laughs> ต้องสร้างคักขนาดเลย สุดละจักบาทนี่ครับแม่ครับ
ชุดละห้าสิบบาทพี่น้องเด้อ
เอ อเอา
แพงแบบ แหม่มันเป็น
มื้อนี้น้องมะลินอนหมดมื้อครับผม นอนตั้งแต่ตื่นขึ้นมากินนมได้ประมาณชั่วโมงกว่าๆก็นอนอีกมาฮอดเที่ยง
หืม
<laughs> มึงครับ แก้มกำลังออกครับผม
นมหวานเนาะ
อยู่กำลังกองของน้อง
แค่ยึดมีจะบันรอรอเธอเสริมยาลูก
น้องมะลิขึ้นบ้านแล้วครับผม เดี๋ยวค่ำเกินไปเดี๋ยวน้องมะลิสิ
ทั้งเทิง เออถ้าทั้งโค้งในการอยู่เดี๋ยวลงไป
ให้ครับ
แต่มองทาง
โอ้น้ำเดือดแล้วครับผม
แต่น้อยเอ้ยพุ่นน่ะ
ครับ
มันกระดอ
โอ้โห
เอาดีๆได้ยาย ปึ๊บ
น้ำพอดีมันบ่ทำนะ
พอดีนั่นแหละ
เนาะ
ก็มาฟักมันก็เป็นน้ำอยู่แล้วเวลาเอามาเสิร์ฟลงไป
ปลาว่าให้รอปลาที่สุกจั่งใส่บักฟัก
สีสันคือในการทำ อย่างนี้นะแม่
<laughs>
คือโค้งองค์ลงดีเลย
ผ่านเป็นบ่วงเป็นบ่วงครับ ปิดฝาไปก่อนครับ
เดี๋ยว ตุกำลังเอาปิดเดี๋ยว
คิดไว้รอให้มันสุก
อันพอน้อยว่าเรามาเบิ่งอันนี่อันไอ้สำริดเพิ่นมา ขุดหลุมละตั้งเสา โอ้เฮ็ดดีเถอะวะ
<laughs> ได้จักหลุมเหรอครับสามสี่ ห้าหลุมครับพ่อ
แปดแปดอะไรลูก
แปดหลุม
เออเลยเท่าหลุมเดียวนี่มีท่านได้ขุด
เหลือหลุมหนึ่ง
ทั้งหมดมันเก้าเสาเก้าต้น เสาที่นอนไว้
พ่อน้อย ว่าสิวางวางวางแผนเฮ็ดเป็นอันนี้ไหมครับพี่น้องเป็นเขาเอิ้นว่าหยังล่ะครับเป็นโรงงาน <laughs> หรือว่าเป็น
เป็น
หม้อง หม้องเฮ็ดงานครับผม
ว่าโรงงานก็มีมองเอ็ดงานน้อยๆครับพี่น้องเสาเก้าต้นเพราะว่ามันเดี๋ยวนี้มันอยู่เทิงเฮินมันมีเฮินกับมันหลังมีใหญ่ปะเลอมีค่อยได้มองอยู่ก็เลย
ครับ
ละหนนั้นชุดอันทำงานลงมานี่ครับเป็นตู้เย็นตู้เผลอที่อัน มีเวลาเก็บแจวเก็บเผลอไว้ละครับพี่น้อง
ครับ
ก็เลยพอดีมันมีเดินว่างนี่ก็เลยให้ไอ้สำลีเพิ่นมาเอ็ดทีนี้เสานอนอยู่ในเก้าต้น มือยกเพิ่นกะ พุ่นได้เดินสี่
เดือนสี่บ่ครับพ่อครับ
แมนออกไม่คำนึงเดินสี่พอละ
นะเรียนเชิญพี่น้องนะครับ
<laughs> มันสันวันดี
<laughs> มากินก้อยนำกันครับ
มันก็เลยมา ขุดหลุมเต็นตีพังขุดหลุมมือมืออื่นอย่างไรได้เทฐานไว้
ครับ
แล้วเพิ่นก็ละไปขุดอีกหลังนึงอยู่บ้านขุดฝั่งแดงบ่
อ๋อครับพ่อ
แบบว่าก็ละยกไล่ๆเดียวละมายกหลังนี้ก่อนแล้วก็ เว้นเดียวอยู่ประมาณสิบมือบ่ก็ไปยกอีกหลังนึง เพิ่นเลยมาเทไว้ก่อน งานเพิ่นหลายครับไม่ได้หยุดจักมือสร้างไอ้สำริดบ้านกุดฝั่งแดง จองเขาแต่เดือนแปดปีกายนี่ <laughs> มันก็ได้มาเดือน กุมภาเนาะ
ครับพ่อ
มันก็ได้มาเดือนสอง ว่าหลังปีใหม่มาโลเดอร์อายวันที่สามที่สี่โอ้ยเราเนี่ยคัก บ่ได้เศร้าจังมือได้หน่อยแล้ว <laughs> มื้อนี้อายว่างก็เลยมาขุดหลุมมันเทฐานไว้พุ่นว่าเออดีคือเดียวละอายซั่นดอก
อืม ต้องเจาะปูนก่อนครับ แล้วก็จั่งขุดลงไปครับผม
มาใหญ่เอามาเสิร์ฟบัดนี้ สุกแล้วล่ะปลาพุ่นน่ะอุ้ยหมดเท่านั้นเสิร์ฟลงไปบาด
ปลาคือสิสุกแล้วล่ะเนาะ
มาฟักหอมเฮาน่ะนั่นแล้ว นี่เคแห้งเด้น้ำฮ้อนฟงสึตาลุเด้
<laughs>
ใส่หมดนี่บ่เฒ่าบักฟัก
อืมเอาเบิดเลยมีต้องจงไว้ อย่าไปย่ามันหลาย ตาหมด
น้ำบักฟักมันก็สิออกมาอีกเนาะ
ปลาเราตัวใหญ่เนาะ
ว้าย นี่แหละ มาฟักหอม ของพ่อแอลูน้ำโขงครับพี่น้องสายพันธุ์มัน
ทันได้ทันได้ปิดอยู่
เออกระจัดกระจายบัดนี้ฮะ
พอปิดไปไว้ล่ะ พอปิดไปไว้แล้วซั้นน่ะบักฟักน่ะ
เออ แก่ละละได้การละ
แม่นนี่แหมมันเนื้อมันได้
เดี๋ยวเราบอกกันพี่เคยมาปิด
บักฟักเก็บไว้ได้โดนนี่เนาะครับ
พอเพิ่นเป็นผู้เสียหญ้าพอน้อยเป็นคนวานลงไปในมัน <laughs> พี่เคยมาฟักเกิดแล้วนี่เออเดี๋ยว
แล้วเราก็มักเดะ
เดี๋ยวยังเราโคหญ้าว่าดอเราอะ
อืม
บัดนั้นก็เลยขออนุญาตเพิ่นแล้วขอแกงก่อนจักหน่อยนี่เด้อซั่นเอาเลยเราวะ
บักแฟงก็หน่วยบักใหญ่พู้นน่ะ
ปิดก่อนนะบัดนี้
อ่ะปิดป่นบัดทีนี้ก็เอาผักอีตู่เอานั่นใส่ก็กินได้ล่ะ
ไผตุ้ยเสียละใหญ่
อันเด้อ
นี่ครับพี่น้องบักฟัก ต้องเอามาหยำเบิ่งก่อนเนาะครับเนาะ
แม่นเดี๋ยวให้พ่อมาหยำเบิ่งซะก่อน
ครับ
คันมันเปื่อยมันก็บ่แซ่บเด้อลูก
คันเปื่อยเกินไปมันก็สิบ่ได้มีความแบบกรึบๆครับ
แม่นมันสิบ่มีสีเขียว มันสิเหลืองเอา
ต้องเอาแบบ
แม่นบ่ยาย
พ่อน้อยเอา
สุกบ่เนาะเดี๋ยวกันเด้อ
สุกเฒ่า
เอาตอนล้างเนาะ
อืม
อื้อหือหอมบักฟักเนาะครับเนาะ
บักฟักหอมอยู่บักฟักเด้อเฒ่า
หูอยู่
เป่าดีดีได
มีแม่นมาหงเนาะ
เว้านักเลง
โอ้หอมเด้อล่ะ
แม่นอีหล่ามีแต่ว่าแม่บ่หอมเลยว่ะ
มายืน มายืนอยู่ทางเตอมอ หอมขนาดพี่น้อง
พอดี เอานั่นนั่นเว้าแล้ว
อืม
พอดีแล้วบ่ครับพ่อครับ
โอ
โอ้
้
ได้การแซ่บ
ฮ้อนลิ้นทุกแบบคุณมาลำ
แต่ว่าฮ้อนโลลิ้นหน่อยนึงครับพี่น้อง โอ้ว่ามันเป่าคัก
ให้มันสนุกตอนเนาะของอีตูสั่งเนี่ย
ถึงเบอร์มากรูดผมเด้อพี่น้องเอาเสื้อลงไปเดี๋ยวนี้ละ
มาพี่น้องครับผมมากินแกงบักฟักใส่ปลาค่อใหญ่ครับผม ยังบ่ทันได้เห็นตอนปลาดอกครับ <laughs>
ตอนปลาเดี๋ยวก็เห็นพี่น้อง
ครับผมโอ้ยหอมห่วยๆครับ ต้องได้ตักเอาเนาะครับ
เด็ดตักเอาแล้วครับพี่น้องเทลงกันโอ้ล้นเลยแล้วทนล้นกระซาม
บักฟักใสๆ
มาก็คือ มาไกลๆผู้ไทยว่ามาคือคือ เอาตอนมาฟักออกก่อนพี่น้องป่ามันอยู่ทางลุ่ม มันมาแล้วบาดนี้พี่น้องตอนปลาคอใหญ่
โอ
คอยด้วยเถอะ
้ ตอนหัวมันครับนี่ครับ
เอาตัวโหขึ้นมาจากก่อนโอ้
ป๊าดพี่น้อง
โถกดโถ
อันนี้ก็ตอนใส่ครับ นี่ขาดไม่ได้
อืมพี่น้องเอ้ย
กูเลยยังต่อยเนื้อกันแล้ว
โอ้
มามาพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านมาเด้อมื้อนี้มากินแกงปลาเสื้อมาฟัก ปลาคอใหญ่เสื้อมาฟักอย่างคัก
น่ากิน ป๊าดโถ
ได้ถ้วยเจือแก้วหรอพ่อเท้า
ยังอยู่ได้ใหญ่ เอาถ้วยมาเสิร์ฟแจ่วนะจำกับแจ่วบองเฮามานี่ เอาละเนาะสั่งนี่มันเมิดอย่างเย็นไหม
เรียบร้อยแล้วครับผม แกงปลาค่อใหญ่ใส่ฟักหอม ฝีมือกฐินน้อย ซอยเดิมครับผม ได้แจ่วกินกับแจ่วบองพ่อน้อยซอยเดิมนี่แหละครับพี่น้อง
จำดี
เสริมเสริมเติม
ดีได้พี่น้องเลย
แซ่บครับผม
จำแปะแปะกระถินหน่อยลงมาก็จำแปะแปะ
<laughs> กระปุกละเจ็ดสิบห้าบาทเด้อพี่น้องผู้ใดอยากได้ไปอยู่ไปกินก็ พิมพ์คำว่าสนใจได้ครับ หรือว่าผู้ใดแบบว่าบ่ถนัดพิมพ์กับผมสามารถโทรมาได้ครับ ศูนย์ หก ห้า สี่ เก้า ศูนย์ สี่ สอง สาม สอง ตอดตอด
เอาก็มีจุ่มลง
แซ่บ
<laughs> เสียดายปลาแดกพอครับ
แซ่บพี่น้องมาเด้อครับ
มันมีเอาบักฟักเป็นผัก
มาเด้อ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านครับจะอยู่ในประเทศต่างประเทศก็ดีครับ มากินแกงปลาข้อใหญ่เสื้อมาฟัก อ่าขอใส่มันจะท่อนก่อนเด้อ ยายปางเลย
ตอนบักฟักเดี๋ยวเอากินมันสิร้อน
โอ้วางหัน
ตอนออกฟัก
<laughs> โลเพดานไปหน่อยนึง
บอกว่าฮ้อนเด้อฮ้อนเด้อไม่ย่าน
<laughs> นี่ครับ
เย็นแล้วก็
น้ำหอมๆ อืม
อืม แซ่บพี่น้องมาเด้อครับ นะวันนี้เราเป่าดีๆซะก่อนเด้อ
อืมมาสดบักฟักนำกันนะครับ อืม ข้าวเหนียวจำน้ำ
อืม แซ่บพี่น้องมาเด้อครับ เนื้อขาวๆเตอคางพี่น้อง อืม เสือน้ำจังหน่อยน้ำยังแซ่บ
ปลาก็มันดีเนาะ
อ้วนดีครับขนาดนี้ครับปลาตัวนี้ อืมจำแจ่วบอง
อืม แนวนี้เลยพี่น้องมาเด้อครับแซ่บ
จำ
กินทันได้เลิกงานบ่
เราปูกระเบื้อง
สวัสดีครับ
อืม งานโอแล้วนี่
เวลาสดน้ำรู้สึกว่าหอมหอมมาฟักพี่น้องได้กัด
บักฟักมาจากเมืองเลย เอามาปลูกอยู่เมืองกาฬสินธุ์
โลแล้วเราก็ยังได้เนาะเฒ่าเนาะแต่เขาเราบ่ได้จักเทื่อฟังเนาะ
แล้วก็ แม่นเฮาหังกับปุเธอแหลกว่าหังกับหวาน
อืมมีแต่บักแฟงที่เราปลูกได้น่ะ
โอ้กันนั่นละ
บักโอนโตนใหญ่พู้นน่ะ
เธอแหลกเด้อนี่
หน่วยบักใหญ่สองหน่วยพู้น
อ่ะตอนบางๆก่อนเราเย็นไว้
หอมอีดีครับ เอาสุกประมาณนี้นะครับเนาะเป็นสุกที่แบบ
แม่นลูก
แม่น
เสียบเลย
มันสิเป็นมัน
บ่ได้เปื่อยอื้อเงี้ยเกินไป
ขั้นเปื่อยหลายมันก็มีได้ยำมียาคักไปเลย มามั่งหูปลาข้อใหญ่น้ำเดียวเด้อพี่น้องเอ้ย แซ่บขนาด
เจ้าที่เราซื้อนำมื้อนั้นล่ะสองคนนั่นน่ะ
โอ้มองซื้อปลาหมอ
แม่น เลาก็ขายพอซื้อคัก
ปลาเพิ่นสูบสระมาบ่ครับแม่
แม่นลูก คันปลาเลี้ยงก็ต่างหาก
โอ้ลูกสาวซอยใหญ่ยังไง เรา
ก็เหรอ
มาฝัก เอาตอนน้อยๆให้พ่อนี่เด้อสนะ
เขาย้านร้อน อ้ายเลาก่นแล้วหมดซุหลุมแล้วมันบ่ทำ
<coughs> ก็ได้แปดหลุมยังอยู่หลุมนึงเก้าหลุม
อืม มาสวยมาเช้า
แข็งได้ ปูนแข็งนะ เบิ่งเรายิงสวรรค์สกัดเนาะจนว่าพอแห้ง
แสดงว่าปูนเจ้านี้ได้มาตรฐาน
แม่น ไปอีตู่พร้อม หอมดี
ผักอีตู่กำลังงาม
งามเลยครับ
นก นกอยากกินแล้วบ่ใหญ่ไป
แม่น ถ้ามันมีใบหลายมันจะกินกินใบใดนะ นะ ไปคั่วหญ้าคั่วหยังให้มันยง
ห่วย <coughs> โอ้ขอโทษหลายๆพี่น้อง
ลงหัวข้อไปแล้ว
ประมาณนั้นแหละ <coughs> โอ้ยสุดยอดเลย ครับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะครับ จะอยู่ในประเทศต่างประเทศก็ดีครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อครับ ขอบคุณครับผม
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
มาเด้อครับมาแซ่บๆนำกันครับแกงปลาค่อใหญ่ซื้อมาฝาก